สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาว่ากันด้วยเรื่อง การเป็นบุคคลเพื่อผู้อื่น ผ่านการรักเพื่อนมนุษย์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายตนภัทร นิ่มเล็ก นักศึกษากายภาพบำบัดชั้นปีที่สาม รหัสประจำตัว หนึ่งเก้าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม
สวัสดีค่ะ นางสาวประสิตา ปทุมวรรณ รหัสนักศึกษา หนึ่งเก้าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ คณะกายภาพบำบัดชั้นปีที่สามค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวปริตาจันทแสงสว่าง นักศึกษากายภาพบำบัดชั้นปีที่สามจากวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ค่ะ รหัสนักศึกษา หนึ่งเก้าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ค่ะ
สวัสดีครับ ผมกฤตภาส คุ้มทวีวุฒิ นักศึกษาคณะกายภาพบำบัด วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ รหัสนักศึกษา หนึ่งเก้าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ครับ
วันนี้นะคะพวกเราก็มีกิจกรรม อยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะคะ แล้วก็มาเซอร์ฟังด้วยค่ะ โดยกิจกรรมของพวกเรานะคะ จะชื่อกิจกรรมว่าถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็นสาม part ย่อยๆค่ะ ในกิจกรรมแรกนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการฝึกงานของพวกเราค่ะ กิจกรรมต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับการอยู่บ้านค่ะ และกิจกรรมสุดท้ายนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับ YouTube และวิดีโอต่างๆค่ะเดี๋ยวเราจะไปที่กิจกรรมแรกกันเลยค่ะ เป็นกิจกรรมฝึกงานค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าหลายๆคนจะเรียกมันว่าเป็นกิจกรรมไหม แต่สำหรับพวกเรามันเป็นกิจกรรมค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นกิจกรรมยังไง เชิญฟังได้เลยค่ะ
การที่ไปฝึกงานก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่แสดงออกถึงการเป็นบุคคลเพื่อคนอื่น โดยผ่านคุณธรรม สิบสอง ประการ ที่มองเห็นชัดในเรื่องของการรักเพื่อนมนุษย์ เมื่อสมาชิกในกลุ่มได้เห็นผู้ป่วย คนก็มีความรู้สึกอยากให้ผู้ป่วยหายดี ตั้งใจทำด้วยจิตอาสาจริงๆ
ค่ะ ก็ระยะเวลาของการฝึกงานของพวกเรานะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม ธันวาคมค่ะ ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
และด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้ผู้ป่วยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องในชุมชนไม่สามารถเข้ารับการรักษาตามสถานพยาบาล ทำให้เราจำเป็นที่จะต้องลงพื้นที่ครับให้การรักษาทางกายภาพบำบัด แนะนำความรู้แนะนำการดูแลสุขภาพ โดยก็จะลงพื้นที่นะครับเป็นเวลาทั้งหมด สิบสาม วัน ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ธันวาคมถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ชุมชนหน้าสมาคมธรรมศาสตร์นะครับ จะมีการให้การรักษาทางกายภาพบำบัด การให้ความรู้ในการดูแลตนเอง ก็จะมีการเก็บข้อมูลปัญหาสุขภาพหลักของคนในชุมชนนั้นนะครับ มาจัดเป็นโครงการกิจกรรมบริการวิชาการ การสอนผู้ป่วยออกกำลังกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ก็จะทำให้ผู้ป่วยหายปวดแล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้น
ต่อไปนะคะเราก็จะเป็นการฝึกงานที่โรงพยาบาล เราเริ่มฝึกตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคมนะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม โดยสมาชิกในกลุ่มนะคะ จะแบ่งเป็น สอง โรงพยาบาลค่ะ มีสมาชิก หนึ่ง คนฝึกงานอยู่ที่โรงพยาบาลเซนหลุยค่ะ และอีก สาม คนนะคะ จะฝึกงานอยู่ที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์ค่ะ ทุกคนนะคะก็ได้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่นะคะ ในการดูแลรักษาผู้ป่วย ใครหลายคนนะคะ อาจจะคิดว่าการฝึกงานก็เป็นหน้าที่อยู่แล้ว มันไม่ใช่จิตอาสาที่แบบเราจัดทำโครงการ แต่สำหรับหนูนะคะ เราไปด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ไม่ได้คิดแค่ว่าไปเพื่อฝึกงาน ก็มองเห็นในคุณธรรมรักเพื่อนมนุษย์อยู่ด้วยค่ะสำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะ หลายคนถ้าได้ฟังก็อาจจะแบบ เอ๊ะ มันก็เป็นหน้าที่อยู่แล้วนี่ มันถือว่าเป็นจิตอาสาหรอ แต่สำหรับพวกหนูนะคะ ก็ถือว่าเป็นจิตอาสาอย่างหนึ่งที่พวกเราสามารถทำได้ในช่วงนี้นะคะ
เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้นักศึกษาทุกคนได้เรียนอยู่ที่บ้าน เหตุผลที่มองสิ่งนี้เป็นกิจกรรม เพราะว่าอย่างน้อยพวกเราก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ช่วยลดการแพร่ระบาดของโควิด ถึงจะเป็นกลุ่มน้อยๆแต่ทุกคนก็ป้องกันตัวเองและผู้อื่นอย่างดี
อย่างแรกเลยมันจะเริ่มจากการที่เราลดความเสี่ยงให้ตัวเอง ถ้าตัวเราเสี่ยงน้อยลง คนในครอบครัวของเราก็จะเสี่ยงน้อยลงเช่นกัน การที่เราต้องเดินทางก็จะเป็นสิ่งที่จะนำความเสี่ยงไปให้ทุกๆคนที่เราเจอ
พวกเรานะคะก็เปลี่ยนจากการที่เราต้องติดต่อสื่อสารโดยการพบปะพบเจอกลายเป็นการติดต่อสื่อสารผ่านทางรูปแบบออนไลน์ค่ะ และพยายามที่จะไม่ออกจากบ้านให้ได้มากที่สุดนะคะ ถ้าจะออกจากบ้านเมื่อไหร่พวกเราก็จะปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดค่ะ ก็คือไม่ไปในที่คนหมู่มาก ให้สวมใส่แมสนะคะ อย่างน้อยประมาณสองชั้นค่ะ พยายามพกเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือตัวเองให้ได้มากที่สุด พยายามไม่เอามือนะคะ ที่ไปสัมผัสสิ่งต่างๆมาจับบริเวณใบหน้าค่ะ สิ่งนี้ก็เป็นการรักเพื่อนมนุษย์อย่างหนึ่ง
หลายๆคนอาจจะรู้สึกนะคะว่ากิจกรรมที่พวกเราอยู่บ้านเนี่ยเป็นกิจกรรมที่น่าเบื่อ แต่ว่าสำหรับพวกเราสี่คนนี้นะคะ กิจกรรมการอยู่บ้านค่ะ เป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ เพราะว่าการอยู่บ้านของพวกเราทำให้เกิดกิจกรรมอันต่อไปขึ้นค่ะ เป็นกิจกรรมวิดีโอเพื่อเธอค่ะ
กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่เราทั้ง สี่ คนนะครับต้องผลิตสื่อวิดีโอส่งเข้าประกวดในโครงการ Young YouTuber Challenge ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมนะครับเมื่อปีที่แล้วเราก็เลือกผลิตสื่อวิดีโอนะครับที่มีสาระมีความรู้นะครับโพสต์ลงในช่อง Channel ของเรานะครับก็มีชื่อช่องว่าได้หมด Channel ตอนนี้ครับก็โพสต์ลงไปแล้ว สี่ episode ครับ
ในแต่ละคลิปวิดีโอจะเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สุขภาพ สอดแทรกแง่คิดต่างๆ นำเสนอผ่านรูปแบบแอนิเมชัน สอง ดี ซึ่งเราได้รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ
การได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือเป็นต้นกำเนิดในการที่ทำให้เราได้มีกิจกรรมในการสร้างวิดีโออื่นๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นวิดีโอเพื่อจิตอาสาเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ทำให้มีบุคคลภายนอกเนี่ยค่ะ สามารถเข้าถึงการรักษาการดูแลสุขภาพได้ง่ายขึ้นนะคะ เพื่อที่ว่าจะทำให้ทุกคนนะคะ ได้มองเห็นถึงความสำคัญในการดูแลสุขภาพการทำกายภาพบำบัด เช่น อาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมค่ะ แล้วก็พวกเรานะคะจะทำให้เขาได้เข้าใจบทบาทของนักกายภาพบำบัดที่มากยิ่งขึ้น และทำให้กายภาพบำบัดเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ
กิจกรรมนี้นะคะก็ยังคงดำเนินการมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็อยู่ในขั้นตอนการดำเนินงานอยู่ค่ะ กิจกรรมนี้คือที่มาของคำว่าจิตอาสาที่แท้จริงสำหรับพวกเราค่ะ เพราะว่ามันคือการที่เราทำโดยที่เราไม่ได้มีจุดมุ่งหมายว่าเราจะดัง ทุกคนจะต้องรู้จักเรา แต่ว่าสุดท้ายนี้เพื่อที่ให้ทุกคนได้ทราบถึงคำว่ากายภาพบำบัด เราอยากให้ทุกคนได้สัมผัสถึงคำว่าดูแลตัวเอง การดีเทคตัวเองต่างๆ กิจกรรมนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนัก เราต้องมีการทำร่วมกับอาจารย์ เพื่อที่จะให้ข้อมูลทั้งหมดที่ออกมานั้นเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง และสามารถเผยแพร่ได้สำหรับทุกคนค่ะ
สำหรับสิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะครับ หรือว่าการ self reflect ตัวเองเนี่ย ก็คือกิจกรรมต่างๆที่ทำมาจะเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกับทั้งสี่คนทำกับเพื่อนนะครับ ผมรู้สึกว่าได้พัฒนาตัวเองเรื่องของการทำงานเป็นทีม ดูแลหน้าที่ของตัวเองนะครับ ให้ออกมาดีที่สุดเพื่อจะไปประกอบกับส่วนต่างๆของคนอื่นๆนะครับในทีมนะครับ แล้วก็เรื่องต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ manage เวลาครับ ข้อที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ management ทุกอย่างเลย รวมไปถึงความอดทน การทำงานต่างๆ มันก็จะใช้ระยะเวลาในการทำงานนะครับ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีอาการเหนื่อย มีการท้อบ้าง ความอดทนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทั้งห้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมได้พัฒนาจากการทำกิจกรรมต่างๆนี้ครับ
จากกิจกรรมจิตอาสาทั้ง สาม กิจกรรม รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นมากๆ ภูมิใจที่ว่าตัวเองแบ่งเวลาได้ ไม่ได้ทิ้งในเรื่องของการเรียน แต่ก็มีกิจกรรมอย่างอื่นเข้ามาพัฒนาตัวตนเรา แล้วก็ดึงประสิทธิภาพภายในตัวเราออกมาได้ แต่ละกิจกรรมก็ซ่อนไปด้วยคุณธรรม สิบสอง ประการของวิทยาลัยเซนต์หลุยส์นะคะ ที่เห็นได้เด่นๆ ก็คือมีความรักเพื่อนมนุษย์ ความมีเมตตากรุณา การสละตน บางทีเราเจออะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่พอใจไม่โดนใจเรา เราก็ต้องพยายามข่มใจมันเอาไว้ จริงใจซื่อตรงที่พูดตรงๆกับผู้ป่วย ทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับทางด้านวิชาการ เราก็ต้องมีความเพียรหาความรู้เพื่อให้นำสิ่งที่ถูกต้องไปเผยแพร่นะคะ อีกอันนึงที่ได้จากการทำกิจกรรมอันแรกมากๆเลยก็คือการมีจรรยาบรรณวิชาชีพค่ะ มีวาจาที่ดี นอบน้อมสุภาพสะอาดแก่ใจ เราต้องเรียกชื่อเขาแทนที่จะคุณป้าคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าตัวเองนั้นโตมากยิ่งขึ้นค่ะ ดีใจสุดก็คือว่ารู้สึกว่าตัวเองมีความรับผิดชอบที่มากยิ่งขึ้น สามารถจัดสรรเวลาในการทำงานต่างๆได้อย่างลงตัวค่ะ ไม่ทิ้งทั้งเรื่องการเรียนแล้วก็การทำกิจกรรมจิตอาสานี้ค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมรู้สึกว่าได้คุณธรรมด้านความรักเพื่อนมนุษย์เวลาผมไปเจอผู้ป่วยเงี้ยครับผมรู้สึกว่าผมอยากจะช่วยเขาให้มีชีวิตที่ดีขึ้นครับแล้วก็จะมีความสละตนมาด้วยครับสมมุติว่าผมเห็นปุ๊บผมก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องของตัวเองเลยครับก็พุ่งเข้าหาเลย
สิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะแล้วก็ได้เติบโตจากการทำกิจกรรมต่างๆนี้นะคะ ตอนแรกเราก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าทำไปเพื่ออะไร เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยติดตามข่าวสาร ไม่ค่อยดู ไม่ค่อยสนใจโลกเท่าไหร่ แต่ว่าหนูได้ทำกิจกรรมต่างๆ ได้ทำสื่อมาทำให้ได้ติดตามข่าวสารมากขึ้น ได้มองเห็นปัจจุบันที่เรากำลังเผชิญอยู่ มันทำให้หนูได้เก็บเรื่องราวเกี่ยวกับการทำกิจกรรม เทคนิคการทำสื่อต่างๆ สถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาคิดมาใช้ในการดำเนินชีวิต อีกอย่างนะคะที่คิดว่าได้มาก็คือการมีระเบียบ เริ่มที่จะจัดระเบียบชีวิตตัวเองค่ะ มีไทม์ไลน์ของตัวเองในการทำงานแต่ละงานค่ะ และการฝึกงานค่อนข้างที่จะชัดเจนค่ะในการรักเพื่อนมนุษย์ เขาอาจจะไม่ได้หายทันทีที่เรารักษา แต่หนูเชื่อค่ะว่าเขาจะต้องดีขึ้นในทุกๆ ครั้งที่เรารักษา ในทุกๆการทำกิจกรรมที่มันเป็นงานเพื่อจิตอาสา ก็จะเหมือนกับชื่อหัวข้อเลยค่ะ ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ มันก็อาจจะมีหลาย ๆ คนนะคะที่เขาทำแต่ว่ามันจะดีกว่าไหม ถ้าเราเป็นหนึ่งในนั้นที่จะมาทำด้วย สิ่งนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องมาก ไม่จำเป็นที่จะต้องน้อย ถ้าสมมติมันทำออกมาจากใจทำเพื่อให้ผู้อื่นได้ประโยชน์ ไม่ว่ามันจะมาก ไม่ว่ามันจะน้อย แค่เราคิดจะทำมันก็ดีแล้วค่ะ